ครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ พามาชมรถไถรุ่น L3408 นะครับ รถขนาด 34 แรงขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ก็จะมีเก็บสีภายนอกนะครับทั่วๆไป ท่อนคลัตช์ เคยตัดมาแล้วนะครับตามอายุการใช้งาน ซีลล้อหน้าก็มีเปลี่ยนนะครับ คันส่งหน้าเปลี่ยนแล้วยางหน้ายางหลังเป็นยางเดิมติดรถนะครับ สภาพก็ยังดีอยู่เบาะเปลี่ยนใหม่นะครับซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับคันเกียร์อยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่มีดัดแปลง ด้านท้าย มีเก็บสีเทานะครับ ซีลล้อซ้ายขวาก็จะมีเปลี่ยนนะครับตามอายุการใช้งานนะครับอันนี้คือเรื่องปกติเพราะว่า34แรงนะครับอย่างที่บอกมาคือรถ ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ 13-14 ปีแล้ว พื้นฐานรถจะให้มาสมบูรณ์เหมือนรถรุ่นใหม่ๆมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นใบดันหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ ราคา 195,000 บาท เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องปกตินะครับไม่มีไอ ระบบเกียร์8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับท้ายไม่หอนแต่ก็จะมีเสียงนะครับ เวลาวิ่งเร็วเกียร์3เกียร์4อันนี้คือ เป็นปกติอยู่แล้วสำหรับ รถไถคูโบต้านะครับพวก L34 L45 นะครับ แต่ว่าไม่ได้ดังมากนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกติน้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกปกตินะครับ โดยรวมคันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบการทำงาน ปกตินะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติ แต่ก็ต้องเผื่อนะครับ เรื่องของการซ่อมบำรุง เพราะว่าด้วยอายุการใช้งานนะครับ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรก็ต้องเผื่อเรื่องของการซ่อม maintenance นะครับ ชิ้นส่วนหลาย ๆ อย่าง ถึงแม้ผมจะปรับสภาพ แต่ก็ยังมี หลาย ๆ จุดนะครับ ที่อาจจะมีสึกหรอตามการใช้งาน อันนี้คือเรื่องปกติ สนใจนะครับ เบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ